ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของพนักงานนะครับ ว่ามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องมีข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบฝั่งนี้นะฮะคือเรามีข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราบันทึกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นการบันทึกว่าอยู่ในหมวดหมู่ไหนเราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วก็กดบันทึกนะครับพอกดบันทึกปั๊บนะครับ ข้อมูลจะโยนลงมาข้างล่างนะครับ แต่ว่าการโยนลงมาข้างล่างเนี่ยข้อมูลที่โยนมาเนี่ยมันจะถูกกรองด้วยตัวนี้นะฮะนะครับ เรากรองข้อมูลมาอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าอ๋อกรรมการบริหารยังไม่มีสักรายชื่อเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าหาไม่เจอนะครับ เราก็มาเลือกตัวนี้เป็นทั้งหมด แล้วก็มา search หาตรงนี้นะครับครับโอเคนะครับ อันนี้สมมติว่าเรามีแล้วนะ มีรายชื่อเนาะมีข้อมูลแล้ว ทีนี้เรามาตรงชื่อพนักงานนะครับ มาตรงเมนูข้อสองนะครับ รายชื่อพนักงาน ทีนี้มาตรงหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ เปิดมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรายการชื่อพนักงานของเรานั่นแหละนั่นแหละว่าพนักงานในบริษัทเรามีกี่คนก็อยู่ตรงนี้นะฮะทีนี้เราจะกดเลือกนะครับว่าพนักงานคนแรกที่เรากดเนี่ย มันจะมีแสดงหน้าที่ความรับผิดชอบมาฝั่งขวานะครับ ตรงนี้นะฮะตอนนี้เรายังไม่ได้บันทึกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะบันทึกเนี่ยเราก็มากดปุ่มปุ่มตารางฝั่งขวานี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมากดฝั่งซ้ายนี่ก็ได้นะครับ เพิ่มหน้าที่ความรับผิดชอบตัวนี้เข้าไปนะครับ ทีนี้พอเปิดเข้ามาปั๊บอ่า เราจะบอกไม่เจออะไรประมาณนี้ มันอยู่ที่การเราฟิลเตอร์เรากรองข้อมูลนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมาทั้งหมดใช่ไหมฮะอ่าพอเวลาเราเปิดเข้ามาเนี่ยปั๊บใช่ไหมฮะระบบก็จะเช็คว่าอ่า user ไอ้พนักงานคนนี้นะฮะเขาอยู่ในตำแหน่งไหนนะฮะเขาอยู่ในตำแหน่งกรรมการบริหารนะครับ มันจะกรองกรรมการบริหารมาให้เรานะครับ แล้วเราก็แค่เลือกนะครับ แต่ที่เราไม่เจอเนี่ยแสดงว่าเรายังไม่ได้บันทึกค่าเบื้องต้นไว้นะครับนะครับสมมติว่าผมเอาจากจากแผนกอื่นก็ได้นะครับ มาทั้งหมดนี้เราก็มาเช็คเลือกนะครับตรงนี้ตรวจสอบหน้างานอะไรเงี้ยผมเช็คนี่ทำหน้าที่แบบนี้แบบนี้เราก็กดบันทึกนะครับ นี้ก็จะได้ค่าตัวนี้มานะครับ ค่าตัวนี้มานะครับ ทีนี้คนอื่นล่ะ คนอื่นเราก็กดเลือกนี่ก่อน เราก็มากดเพิ่มนะครับ อันนี้อยู่การตลาดออนไลน์เลือกหัวข้อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะพิมพ์นะ เราจะพิมพ์ก็แค่มาปุ่มนี้แหละ ปุ่มข้างหน้าเนี่ยนะก็มาพิมพ์ตรงนี้ ว่าคนนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือพิมพ์เป็นรายบุคคล แต่ถ้าว่าพิมพ์เป็นทั้งหมดเลยนะฮะ เราก็กรองข้อมูลมาทั้งหมดเลยนะฮะค้นหาเอาถ้าเอาทั้งหมดเราก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะฮะ มันก็จะพิมพ์มาพนักงานทุกคนนะครับ ถ้าคนไหนยังไม่ได้มีการบันทึกนะครับ มันก็จะไม่มีรายการรายละเอียดหน้าที่นะครับทำไมคนนี้เยอะจัง อ่าคนนี้คนนี้เยอะนะฮะมีสิบหัวข้อทำเยอะนะฮะมีหน้าที่เยอะนะฮะ มีหลายหัวข้อที่ต้องทำอะไรประมาณนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างอะไรประมาณนี้ นะก็จะประมาณนี้ครับในการบันทึก หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของ การอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ อ่าค่าตอบแทนนะค่าตอบแทนต่อเลยนะค่าตอบแทนเนี่ยก็จะมาที่ข้อสี่เนี่ยนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะค่าตอบแทน ค่าตอบแทนเนี่ยก็เราก็สามารถที่จะ กรองหาชื่อลูกค้าได้เอ่ยชื่อพนักงานได้นั่นแหละว่าเราจะดูของคนไหน นะครับ ดูของคนไหนแต่ว่าตัวนี้จะผมจะให้เช็คเช็คตัวนี้นิดนึงนะฮะว่าเลือกจะดูของคนไหนนะฮะ อ่าแสดงค่าตอบแทนนะ check box ตัวนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มค่าตอบแทนให้พนักงานแต่ละคนอย่างเงี้ยเราก็ มากดปุ่มตรงนี้แหละฮะเพิ่มค่าตอบแทน นะครับ คนนี้เราจะให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ไอ้ข้อมูลพวกนี้จะพิมพ์ไม่ได้นะฮะก็คือผมเอามาแสดงให้ดูเฉยๆว่า คนนี้นะฮะชื่อนี้ที่อยู่นี้นะฮะแล้วก็มีรูปภาพเนี่ย เราจะให้ค่าตอบแทนเขาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้คือเป็น เป็นค่าที่ที่แสดงไว้ในระบบก่อนนะครับยังยังไม่ได้เอาไปคำนวณในเรื่องของเงินเดือนนะฮะเงินเดือนเราต้องไปหยิบอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะให้หรือไม่ให้อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นค่าการบันทึกค่าไว้ก่อนนะฮะ ตัวผมจะให้ค่าตอบแทน นะครับ เหมือนเดิมครับก็คือตัวนี้มันจะกรองข้อมูลให้เรานะครับว่า จะเช็คก่อนว่าพนักงานที่เรากดที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับเขาอยู่ตำแหน่งไหน นะครับหรือฝ่ายไหนพอกดเข้ามาปุ๊บมันจะกรองฝ่ายนั้นมาให้นะฮะ แต่ถ้าเราจะเอาค่าจากที่อื่นมาแล้วก็เลือกทั้งหมดอย่างเงี้ยเราก็มาหยิบใส่นะฮะ จะเอาข้อนี้ข้อนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะใส่ยอดเงินนะครับใส่ยอดเงิน ครับ ครับก็จะประมาณนี้นะเราก็กดบันทึกค่าลงไปนะ อ่าก็จะได้ค่ามาแบบนี้นี่คือเป็นยอดนะครับยอดที่เขาคาดการณ์ว่าจะได้นะค่าตอบแทนที่เขาจะได้นะครับเราก็ปิดไป บุคคลอื่นนะครับพนักงานท่านอื่นนะครับแล้วก็มาเพิ่มค่าตอบแทน เลือกอีกนะครับ แต่งทั้งหมดอ่าเอาตัวนี้นะ อ่าผมเลือกสามหัวข้อนี้นะ ก็บันทึกไป นะครับ พอเสร็จทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะพิมพ์นะ พิมพ์นะเรามาลองกดพิมพ์นี่เป็นรายงานเลยนะฮะมาทุกคนที่มีการกรองข้อมูลทุกคนเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่ได้กรองอะไรเลยนะตรงนี้ไม่ได้พิมพ์อะไรเลย มันก็จะมาหมด มาหมด มาหมดนี่ก็คืออ่า อันไหนคนไหนที่เราไม่ได้ใส่ค่าว่ามันจะ มันเป็นบรรทัดว่างเปล่าเนาะนะครับ ก็คือเราต้องเราต้องใส่นั่นแหละนะคือเราต้องพิมพ์ทุกคนมีพนักงานก็ต้องมีค่าตอบแทนเราก็ต้องใส่ไว้แต่ถ้าพนักงานคนไหนมีมันก็จะมีแบบนี้นะเห็นไหมฮะ ก็จะมีค่าตอบแทนบอกตัวนี้ให้เราบอกเป็นรายบุคคลบุคคลไปนะฮะ พนักงานชื่ออะไรนะครับ ในหมวดไหนหมู่ไหนฝ่ายไหนนะก็โอเคครับ ทีนี้เราจะพิมพ์เป็นรายบุคคลก็เหมือนเดิมครับก็มาตรงนี้ก็พิมพ์ค่าตอบแทนตรงนี้เป็นรายบุคคลไปนะฮะว่าคนนี้คาดว่าน่าจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่นะครับ ส่วนเขาจะได้จริงๆนั้นนะครับ มันอยู่ที่ บัญชีเงินเดือนตรงนี้นะครับสลิปเงินเดือนตรงนี้นะฮะ อ่ะมันอยู่โทษทีนะฮะ จริงๆอ่ะตรงนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าค่าเบื้องต้นมันจะอยู่ที่พนักงานนี่แหละ นะครับ มาตรงรายชื่อพนักงานนะครับ ทีนี้มันตรง พนักงานแล้วก็เนี่ยเงินเดือนที่เงินเดือนและรายได้นะครับ เงินเดือนและรายได้เนี่ยหมายถึงว่าเรามาเพิ่มค่าเบื้องต้นไว้ให้เขาก่อนนะครับอ่าเป็นค่าเริ่มต้นไว้ก่อนว่า จริงๆแล้วเขาจะได้ประมาณนี้นะอ่าประมาณนี้นะฮะ พอเวลาเราออกใบสลิปเงินเดือนนะครับ ตรงนี้นะออกใบสลิปเงินเดือน เราเปิดใบสลิปเงินเดือนปุ๊บเราก็มาเลือกชื่อพนักงาน เลือกไปปุ๊บมันก็จะโยนค่าตัวนี้มาให้เราเลยนะครับ ถ้ามีค่าที่นอกเหนือจากนี้นะครับเราก็กดเพิ่มตรงนี้แล้วก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ยอดเงินนะครับ ค่ายอดที่หักเหมือนกันนะครับ ก็เพิ่มเข้าไป แล้วก็พิมพ์นะครับหักเท่าไหร่นะครับ ประกันสังคมอะไรเงี้ยก็พิมพ์ แล้วก็กดบันทึกนะครับ อ่า ที่ตัวนี้นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสลิปเงินเดือนนะครับ ของพนักงานท่านนี้นะฮะ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ